สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับทีมงานหลานปูดันครับ หลอกนาบางๆครับ น่าจะเพิ่งลงตั้งแต่เมื่อวานครับนี่ โอ้ โคมัตสุ พี ซี ร้อยสามสิบ โอ้กระดาม ก็อยู่แถวบ้านป่ายาวครับ แถวพันศรี ศรีขอรภูมิครับ ว้าย เดก้าเดก้า โอ้ ทางสะดวกเลยไม่หนืดด้วย ดินแข็งจัดครับเขตนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห รอชมรถหล่อครับ มาแล้วครับ ตามกันมาสองคันเลย ไปไวมาไวครับ โอ้รถรอรถรอ ปีแรกครับรถใหม่นะนี่ เสี่ยพรศักดิ์ ขายคันเก่าไป ถอยคันใหม่ครับ มาดูรถใหม่รถใหม่ เออ จากอู่รัตดารัตน์เลยครับ ไป โอ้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  โอ้กลิ่นสียังอยู่เลยครับ รถใหม่ของเรา ว่าแต่บังฝนหน้า <laughs> ทำไมถึงถอดออกอะ โอ้หล่อสุดในทีมเลยมั้งนี่คันนี้ อะไรแต่งราวไฟก็เต็มระบบ แรงลมครับ ฤดูกาลแรกเลย ขายคันเก่าไป จัดรถใหม่เลยครับ โอ้ลัดดารัตก็ทีเด็ดชุมพลเหมือนกันครับทำรถได้สวยเหมือนกัน อย่างแจ่มเลยครับ เอาไป โอ้ เออนี่แหละ ของมันต้องมีครับ มาละเดก้าแดง โอ้ทีมงานนี้มีแต่เดก้าเลยครับ เป็นรุ่นยอดฮิต ติดตลาดครับ ลอกนาได้เรียบมากครับ ฝีมือจริงๆครับ กำลังฝุ่นดีเลยครับ เอาลุยครับ โอ้โห หนืดนิดหน่อยหนืดนิดหน่อย มาชมรอบสองกันแล้วกันครับรถวิ่งน้อยวันนี้ เดก้าน้ำเงินเดก้ามีอยู่สามคันครับ น้ำเงินสอง แดงหนึ่ง แล้วก็รถหล่อเมกา ฮิโนเมกาอีกคันหนึ่ง มาผิดวันครับปกติเขาจะวิ่งประมาณเจ็ดเจ็ดคันเจ็ดแปดคันนี่แหละ วันนี้วิ่งอยู่สี่คันครับ มาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ได้เที่ยวด้วย ลายเต็มแล้วครับ โอ้ ไป โอ้นาดินสวยๆครับ โอ้นิ่มจัดนิ่มจัด เออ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  เออ ธรรมดาครับ ไม่ให้จมง่ายๆหรอกทีมงานนี้เนี่ย ครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ